มึงต้องการอะไรจากสังคม
<laughs>
มันสกอร์มันขนาดนี้มันเหมือนกูอวดเนี่ย กูไม่อยากอวดเลย
โอ้ไม่อยากอวด
กูอะไรตัดออกไป
พี่ผมพูดคำใต้ได้ไหมอะ
ไอ้เหี้ยเจ้าหนี้มาทวงมึงแล้วเนี่ยเจ้าหนี้มันหน้าบ้านมันเนี่ยสัตว์
ผมควรเรียกพี่หรือผมควรเรียกเพื่อนวะ
อ่าเพื่อนดีกว่า
อายุเท่าไหร่ครับ
23ครับ
เอ้ย
20อายุ20
รุ่นน้อง เด็ก
อ๋อก็น้องเราปีหนึ่งแต่ช่างมันเถอะอย่าไปซีเรียสเลย
นะครับพี่แต่ก็คือ เมื่อกี้ผมที่อวยไงผมอยากให้ศัพท์ใต้คำหนึ่งมากเลย
อะไรนี่
หัวดอนัด
เรียกผมอะไรเรียกอะไรก็ได้แต่อย่าลงท้ายด้วยคำว่าคุงแม่งโคตรขินเลย ชาคูนคุงอะไรเงี้ยไม่เอานะ
ว้าย
โอ้
โอ้
โอ้ยเหี้ย เหม็นสัตว์จอกูแม่งขี้ติดจอเลยเหี้ย
กูรู้เลยว่าทำไมมึงได้สกอร์ที่หนึ่ง มึงดูเลือดมึงด้วย
ก็ดูดิเหี้ยดูแม่งวิ่งใส่กูดิ กูอยู่เฉยๆของกูเนี่ย
เชื่อผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้ว
เนื้อหอม
เออเป็นคนเนื้อหอมอะไรเรื่องเงี้ยแหละ
อืมอืม
เหม็นดีไอ้ซอมบี้ชอบกินเหม็น ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไม่อาบน้ำมันก็อย่างเงี้ย
โอ้นี่มันอะไร กูจะเป็นเดนจิดีไหมเนี่ย
เดนจิ
ทางนี้เหรอ
ใจนึงก็อยากเป็น
เหมือนเน็ตมัน lag แล้วเวลากูยิงซอมบี้มันไม่โดน damage อะ กวาดลูกซองโบ๊ะเต็มเต็มตัวมันยังไม่ตายเลย
เอาแกเอาแกกระโดดแล้ว
โบ
โดนอีกแล้วกูไอ้สัตว์กูอีกแล้ว
เจ้าแฟน
เฮ้ยหลัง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 
สุดยอดจริงเดนจิ
โอ้ยิงโดนแอร์เต็มเต็มหลังเลยเมื่อกี้
โอ้ยไฟไหม้
กูเห็นคน stream เล่น เฮ้ยหลังๆไอ้เหี้ยจ็อกกี้อ๋อไม่ใช่ว่ะไอ้ตัวอ้วก กูเห็นคน stream เล่น Back 4 Blood ไอ้เหี้ยแม่ง feel ยิง feeling การยิงมันโคตรมันเลย
เฮ้ยตอนนี้ลดราคาอยู่200กว่าบาท
จริงปะ
เออ
ได้เวลาเสียตังค์แล้ว
แต่ว่ากระแสมันโดนด่าเยอะนี่
มันก็คือ L4D เขาบอกว่าระบบการยิงแบบไอ้ Left 4 Dead มันกว่ากูก็ไม่รู้เลย
ทันพี่จะบอกอะไรให้ฟังเว้ย
ครับพี่
พี่รู้สึกว่าพี่อยากเล่น Ghost Recon กับเองว่ะ
ได้โอลิคอนก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยมันดึงกูเข้าผ้าไอ้สัส
แล้วก็เอาไอ้มิกมาแจมด้วย Ghost Recon
มันลากกูเข้าพุ่มไอ้เหี้ย
Ghost Recon
Ghost Recon มันคือเกม Shooting RPG อะ
ไอ้ที่นี่มียาไอ้ที่นี่มียาไอ้ที่นี่มียา
อือฮึ มันไปไหนวะนะ
เฮ้ยเข้ามาในเครื่องบินเนี่ย
เออเห็นแล้ว
อุ้ยเป็นไงล่ะแม็กนัมเก็บทีเดียวเนียนเลยผมขอเลือดได้ไหม
เก็บเลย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 ยาเนี่ย
แอร์แม่งเดินมากับกูจนจะถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเล่นกันจนจะอ้วกอะเกมนี้เนี่ย
อืม
<laughs> เล่นกันจนว่าไปเล่น RV ดีกว่า
จัดไปครับพี่น้อง
พี่มีระเบิดไอ้ป้ายแม่งโหดอยู่นะ
ใครแม่งไม่หุงข้าวมาทิ้งถังแก๊สวะ
ใครเหี้ยอะไร อ๋อปิดบานประตูไหนวะ
เปิดบานประตู
อ๋อนี่
โอ้ แม่งกรี๊ดยังไงจะไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนเลย
แตกเลย ไม่อยากโดนดูดเลย
นี่คือสภาพเมื่อตูนไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมานาน
พี่ตูน
เอ็งไป
กูว่าขึ้นไปอยู่บนหลังคาเครื่องบินดีกว่าวะ
คิดว่างั้นละอุ้ย
ออกได้ปะ เราต้องแบ่ง2-2ว่ะ
ถ้ามี objective ไว้ทำมาแบ่ง2-2แต่ถ้าแค่ป้องกันนะยืนติดๆกันไว้ดีกว่า
เฮ้ยกูโดนโอ้โห อย่างไกล
ถ้าโดนเนี่ยเห็นป่ะถ้าโดนลากไปแดกก็ไม่มีใครช่วยมึงได้ไงสัตว์กูถึงบอก
เฮ้ย กูจะตายจริงกูจะตายจริงตาย
กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่มันโดนไหมเนี่ย
ยิงตาย
เฮ้ยกูยิงให้อยู่มันช่วยไม่ได้เหรอวะ
ตายปะ
เอ้าตายเลยเหรอ
ไม่ได้เออกูได้ก็หาย
เรียบร้อย
เอาแล้วไปทางนั้นกันยังไงอ่ะ
โดนอัด
อ๋อ เสียงเหี้ยอะไรวะ
อันนี้คือกูอยู่ตรงเครื่องบินนะเว้ยแล้วแบบ
อุ้ย
เปิดมองหน้าต่าง
โอ้โห มีให้โดดจะแย่โดดใส่กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ย
วีโอ
เจ็ดเท่
ไอ้พวกมึงนี่เกลียดกันจริง
อุ้ยมีคนโดน
มันโดนลากไปแดกช่วยอยู่ช่วยอยู่นึง
เหมือนหนุ่มฮอต
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยสวย
เมื่อกี้โดนแฟนเพลงจูบไหม
ไอ้คิดแตกว่ะ
ไง เฮ้ยยัง
กูไม่รู้ว่าประตูไปทางช่วยมึงไปทางไหนเมื่อกี้กูก็เลยยิงตรงหน้าต่างแล้วเหมือน damage มันจะไม่โดนมั้ง
เป็นเดทไอ้ด้วนซะงั้น ผมแย่ผมแย่
<laughs> มาช่วยมาช่วยคนน้ำท่วมอ่ะ <laughs> แล้วเหมือนได้ซอมบี้มาแทน
<laughs>
All right, weapons.
เอาเลยเอา
โอ้ยเฮียกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ยืนคิวไม่สนใจแทงเลยโคตรโหด
นี่ยังปั๊มยาอยู่ โอ้โหจนได้
เตรียมตัวโดนคอกนะใจเกเร
อย่ายุ่งกับกู แม็กนัมแม็กนัมอ่ะ
กระเด็นเลย สวย
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
กูแบบกำลังปั๊มแล้วหันไปอ้าวโอ้โหพี่เบิ้มมา
เสื้อชมพูเสื้อชมพู
ยืนเฮ้ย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 หยุดนี่
เอาเพื่อนโทษ
เสื้อชมพูจะหายใจได้อีกไม่นาน
มาทางนี้เร็วเอาแล้วติดเหรอ
เย้เข้าไปติดบั๊กเลยเฮ้ย
มาเดี๋ยวช่วยหวันเอา
โอ้
ช่วยทันอยู่ อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ผมครับ ผมชอบมากเลยเมื่อกี้ยืนคิวแบบ
อยากจะได้ยิงคนแล้ว
ระหว่างที่แทงกำลังเดินมา เฮ้ย
มีเห็นคนเคาะประตูป่ะ
เห็น
โอ้ยโดน
เราต้องมาช่วย
กูเอง
กูเอง
กูรู้แล้วเป็นกูเอง
ไอ้มันบอกมันกำลังบอกว่าบ้านนี้อันตรายเว้ยอย่าไปช่วยมัน เคลียร์ประตูก่อน
อ๋อเหรอ โอเค
เป็นควยอะไรออกไม่ได้เหรอ
กู
<laughs>
อ่ะ
บูมเมอร์
เข้าไปทำที่อะไร
สดชื่น สดชื่น
คิดยาคิด
ไหนวะ
นี่ตรงนี้
อ๋อนี่โอเคโอเค thank you ใช้แม่งเลยเอ้า
ปั๊มปั๊มด้วย
เดี๋ยวมึงเอาของกูไปแล้วกัน
ไอ้เอาที่ชุบไปด้วยนะเว้ย
เออมึงเอาไปมึงเก็บไปแล้วกันกู มึงเก็บที่ชุบ
เก็บมา เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนโกง <laughs> เดี๋ยวกูทำไปดูแม่งโกงไง
นัดเดียวอ่ะ
เฮ้ยผมอยากเห็น
หายทั้งดง
ผมอยากเห็นนะผมอยากเห็น
เออ
เข้าไปหา มันให้เก็บเลยไฟฟ้า มันบังคับให้เก็บเลย
เหรอ เอากูเก็บเองกูจะเป็นเดนจิ
ถ้ามันขึ้นบอกให้ทำอะไรแปลว่ามันบังคับเลยปกติเกมมันไม่บังคับนะ
เอาเลย โอ้ย
เอ้ากูเดินผิดทาง ตกมาข้างล่างเฉย
นู่นนู่นเดนจิมาแล้ว ดีจังวะ
กูรู้สึกแบบ มันไม่เหมาะกับกูเลยวะเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย
มึงชอบเลยบูบูไหมเหรอเลื่อยไฟฟ้ามาออกไหม
เออกูชอบอะไรบูบูก็จริงแต่ไม่ใช่กับเลื่อยไฟฟ้า
มันบู๊ไปล่ะ
ทำไมวะ
ซอมบี้ต้องคู่กับไม้เบสบอล you know
กัดดับคาตานาตั้งหากไอ้สัส
ชินโนเคียวเคียวเฮ้
อย่างซอมบี้ฝรั่งเวียวมันชอบใช้คาตานาเลย ตายเอาไม่โดน
เฮ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่นี้สวย
ฮ่อแม่นแท้ ปืนพก sniper
กูจะกลายเป็น Terminator แล้วเนี่ยเฮ้ยข้างหลังหลังหลัง โบ๊ะ จะกลายเป็น Terminator แล้วเนี่ย
เสียงได้ยินเสียงวิทย์ได้ยินเสียงวิทย์แถวนี้
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน มีระเบิดล่อ
ฟังเสียงอยู่
ตรงไหนวะ
และกูใส่หูฟังข้างเดียวไงกูเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
กูไม่ได้ยินเลยนะ
กูได้ยิน หูฟัง gaming ใกล้มากเสียงใกล้มากเสียงใกล้กูมากตอนเนี้ย
ถุย
ผู้ฟังแต่งกันมา
ตรงนี้ไว้ซอมบี้เพียบเลยทางไปต่อ
Listen up, a witch.
เฮ้ยพ่อมึงไอสัตว์โอ้โหเรียบร้อยจ้า
ขึ้นมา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 
Got him.
โอ้โหยิงแม่นแท้
โดดไม่ได้เลยมันหลบไม่ได้ตรงนี้มันน้ำมันหนืด
เฮ้ยกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว
เดินหลบไม่ได้เดินช้ามาก
กูได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินยังโอเค
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เคลียร์ตัวลูกกระจอกไปก่อน ปืนกูเรืองแสงเว้ยสงสัยเอฟเฟกต์เงาแม่งบัก ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวันนี้
เฮ้ยกูโดนสโมกดึง
มันเยอะจัง
เหี้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
บ้า
เฮ้ยเมาเฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน
ลงไปลงไป เยอะจังวะ
กูโดนใครต่อยวะ What
reload โคตรช้า
เดี๋ยว
ขึ้นมาบนหลังคาดิจะได้กันง่ายๆเนี่ยบนเนี้ยบนเนี้ย
กูตายได้ไง
ไอคิดกูแตกแล้ว
เฮ้ยเอากูไปไหน
ไอ้กูงงอยู่เนี่ยกูโดน
อ่ะ
Grabbing a pipe bomb.
อะไร
ระเบิด
Pills here.
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
Yeah, that'll
อะไรวะหมายถึงอะไร
ไม่กูน่ะโดนอะไรกูโดนระเบิดเหรอ
เปล่าไม่ใช่ กูบอกว่าเจอระเบิดอยู่ข้างล่างในบ้านนี้
นั่นแหละผมก็เอาไปละ
เอ้ยปืนโกงปืนโกงปืนลูกซองอยู่ข้างล่างเว้ยเอาดิ มี molotov ด้วยมี sniper ด้วย
ปั๊มกัน
มีลูกซองนะยิงโอ้โหไอ้บัมแทงโคตรมันอะ ตรงนี้ตรงนี้ก็บอกนี้
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะแห่อีกรอบ
อันกูไปอะไรเหี้ย
I'm gonna try this scope out.
มันเลยไอ้บ้า
คิดบอกกูจะ record เกมเหี้ยกูได้ record เพื่อนแทนแล้ว
ฮะ
มึงบอกมึงจะ record เกม แต่มึงได้ record เพื่อนมึงแทนละสองรอบแล้วเนี่ย
เออ สภาพ คือรอบที่ผ่านมากูยังไม่รู้กูตาย
ไอ้ตรงนั้นเห็นว่าเพียบเลย
ของดีเอาไป
สวยสวยสวย
ไอ้อ้วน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  อ้วนข้างอ้วน
เดี๋ยวจัดการให้ครับแม่นไหมล่ะ
อืมไม่เหมือนกับบาง
เฮ้ยกูลื่นทำไมกูลื่นไหลวะ
เพราะผมรอ
กูจะเล่นอยู่เลย
ลื่นหล่อหล่อลื่นปืน
รอลื่น
จะเล่นเลยจะเล่นอยู่เลย
ทางนี้แหละ เฮ้ยเหมือนไอ้แอมด่านนี้เราเคยเล่นกันปะวะ
เคย
ทำไมไม่คุ้นเลยวะเคยเหรอ
Oh, Lord, not another smoker.
แล้วทางไปต่อคือทางไหนวะเอ้ามันดึงกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงนั้นนะ
นั่นแหละทางนั้นแหละทางไปต่อทางที่กูเดินอยู่
ข้อแม่นอยากกระจับวาง
ต้องยิงทิ้งเหรอหรืออะไรวะ
ไม่ไอ้น้ำนั้นมันบอกว่าพยายามอย่าไปโดน
ไม่ใช่อ้อมไป อ้อมไปอ้อมไป
ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ตัน
มึงไปทางไอ้น้องมึงนั่นน่ะ ถูกแล้วกลับมาทำไมน้องคนนั้นน่ะไอ้แอร์น่ะกลับมาทำไม
ไปคนเดียวก็โดนดิ
ไม่พูดถึงว่าทางนั้น
มาคนเดียวก็โดนอัดตูด
แจ็คกี้วิ่งไล่ตูด
เฮ้ยนี่ไงบ้านปะวะเฮ้ยเฮ้ย safe house safe house มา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 
ไปคนเดียวก็โดนดิ
มาแล้วจ้าเดี๋ยวช่วยให้
โอ้ย
เดี๋ยวเคลียร์ให้เอาเข้าเลย เว้ยเกะกะจังวะ อุ๊ปส์
ปิดบ้านดิเหี้ยเปิดไหมอะ
แซ่บ
เป็นเกมที่แม่งอมตะจริง
โหยแม่งยิง tank damage ทำได้ศูนย์โหโคตรไร้ประโยชน์
โอ้ยสัตว์มึงดูสภาพกูตายก่อน
กูก็ศูนย์มาเพื่อน